เข้าสู่ช่วงที่สองของคุยเฟื่องเรื่องสุขภาพนะคะอยู่กับดิฉันอมรบรรจงค่ะวันเสาร์วันนี้จะเจอท่านผู้ฟังมาตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง สิบเก้านาฬิกานะคะแล้วก็ช่วงที่สองของรายการค่ะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีช่วงนี้จะพาท่านผู้ฟังไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับผู้สูงอายุใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างเมื่อมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสิทธิ์บัตรทองเราไปดูช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิ์บัตรทองกันค่ะ
ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทอง โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โทรสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์
ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทองนะคะท่านผู้ฟังติดตามรับฟังได้เป็นประจำค่ะทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ เป็นช่วงที่สองของรายการคุยเฟื่องเรื่องสุขภาพแล้วก็อยู่กับดิฉันอมรบรรจงค่ะท่านที่จะมาบอกเล่าเรื่องของสิทธิผู้สูงอายุใช้อะไรได้บ้างเมื่อมีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสิทธิบัตรทองก็คือท่านผอ.วีระชัยก้อนมณีผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนระบบบริการสุขภาพชุมชนค่ะผอ.คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อมรและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ
ผมเวียชัยครับ
ค่ะได้พูดคุยกันนะคะผอ.วีระชัยฝนตกไหมคะวันนี้ที่สถานีของ เก้าสิบเจ็ด เนี่ยโอ้โหฝนตกมาเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะทางนู้นเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดครับตอนนี้ไม่ตกครึ้มๆนะครับแต่ทำให้อากาศเย็นขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อก็ต้องดูแลสุขภาพกันเนาะแหมอิจฉาจังได้เดินทางออกไปต่างจังหวัดแล้วเนาะทีนี้ขอเรียนถามผอ.วีระชัยค่ะว่าสถานการณ์ของผู้สูงอายุในบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ค่ะ
เอ่อต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยเอ่อเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วนะครับจริงๆว่าอะไรคือสังคมผู้สูงอายุ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วตามตามคำจำกัดความขององค์การสหประชาชาติเนี่ยบอกว่าถ้าประเทศใดมีผู้สูงอายุนะครับถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุซึ่งประเทศไทยเราตอนนั้นนะ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยเรามีผู้สูงอายุ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับแต่ที่ปัจจุบันเนี้ยนะครับเรามีผู้สูงอายุอยู่ทั้งหมดประมาณเอ่อ
ค่ะ
สิบสองล้านเศษนะครับคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เศษก็เรียกว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าจะดูประมาณการอย่างนี้ทางสำนักงานสถิติได้คาดการณ์ว่าบ้านเราเนี่ยน่าจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยเนี่ยนะครับเต็มตัวเนี่ยก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอีกเอ่อปีข้างหน้านี้แหละ
ก็ปีหน้าเอง <laughs> ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้นะครับเราจะมีผู้สูงอายุประมาณเกินประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับเพราะฉะนั้นเอง
ค่ะ
เอ่อเรียกว่า ตอนนี้ การดูแลผู้สูงอายุต้องเป็นเรื่องสำคัญของรัฐบาลและของระบบสาธารณสุขของเราแล้วล่ะครับ
ค่ะผู้สูงอายุก็คือตอนนี้เรายังนับหกสิบปีใช่ไหมคะจะขยายไปเป็นหกสิบห้าไหมคะตอนนี้เห็นคนหกสิบยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวสาวก็ยังสวยๆอยู่เลยอะค่ะ
เอ่อครับจริงๆจริงๆตรงนี้บ้านเราก็มีความเอ่อแนวคิดอยู่แนวคิดหนึ่งเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
เอ่อจะขยายคำจำกัดความของคำว่าผู้สูงอายุซึ่งเราใช้กันมานานแล้วว่าเอ่อผู้สูงอายุเนี่ยคือผู้ที่อายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับซึ่งก็เอ่อ ถ้าตามเอ่อที่รัฐบาลมีนโยบายเนี่ยก็คาดว่าจะปรับไปประมาณหกสิบสามปีนะครับแต่ตรงนี้ก็ก็ยังติดประเด็นอะไรอยู่หลายอย่างนะครับโดยเฉพาะในในบ้านเรานี้พอจะทำจริงๆพอก็ไปติดอยู่หลายเรื่องนะครับอย่างเช่นตอนนี้ถ้าเราจะขยายอายุราชการให้ไปที่หกสิบสามก็ดูเหมือนว่าจะจะลำบากนิดนึงทางภาวะเศรษฐกิจแล้วก็เด็กๆที่จบมาใหม่ก็เยอะด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
หางานทำไม่ได้นะ
แล้วก็
<laughs> ค่ะ
ไม่ได้ครับ แต่ก็อย่างที่พี่อมรพูดนะครับว่าตอนนี้เนื่องจากระบบสาธารณสุขของเราเอ่อมีความเรียกว่าเจริญขึ้นนะครับก็ทำให้บ้านเราเนี่ยเอ่อผู้สูงอายุแล้วก็วัยใกล้ๆสูงอายุก็เริ่มดูแลสุขภาพดีขึ้นแล้วก็อายุก็ยืนยาวขึ้นนะครับก็เรียกว่าคนที่หกสิบปีตอนนี้ก็อาจจะจะสุขภาพยังยังพอทำงานต่อได้นะครับอย่างนี้ก็แล้วกันนะ
ค่ะ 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 แต่หลายท่านถ้าหากว่าใช้ร่างกายในการทำงานยกแบกหามในโรงงานนี่นะคะพอถึงห้าสิบห้านี่แบบโอ้โหไม่ไหวละถ้าจะขยายต่อไปถึงหกสิบ หกสิบห้าหลายท่านอาจจะบอกดิฉันในใจแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วคุณอมร <laughs> เนาะ ก็คงต้องแยกอาชีพแยกอะไรต่างๆนะผอ.วีระชัยว่าจะขยายที่ไหนยังไงทีนี้เวลาที่ผู้สูงอายุไปหาหมออะค่ะปัญหาสุขภาพที่เขาเจอส่วนใหญ่ไปหาหมอจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บด้านไหนอะคะ
เอ่อถ้าดูถ้าดูในปัจจุบันนี้นะครับเท่าที่สปสช.เราเก็บข้อมูลจากจำนวนผู้สูงอายุที่เข้ารับบริการทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกเนี่ยนะครับทิศทางในในปัจจุบันเนี่ยก็เราก็เห็นภาพภาพหนึ่งว่าโรคที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่เข้ารับบริการเนี่ยนะครับก็จะกลับไปเป็นโรคเรื้อรังนะครับหรือโรคไม่ติดต่ออย่างนี้นะครับเป็นโรคติดต่อไม่เรื้อรังอย่าง
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเดิมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะบ้านเราจะห่วงเรื่องโรคติดเชื้อเรื่องอะไรต่างๆแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปครับ
ค่ะ
กลายเป็นเป็นกลายเป็นโรคติดเอ่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับอย่างเช่นเบาหวานความดันอย่างเนี้ยนะครับเริ่มเป็นกันเยอะ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ทำให้เรา สะท้อนภาพทางด้านสาธารณสุขได้หลายแบบเหมือนกันนะครับก็คือหนึ่งนะครับเราใน โรคทั้งสองโรคเนี้ยส่วนใหญ่มันเกิดจากพฤติกรรมการกินพฤติกรรมการดำรงชีวิตนั่นแปลว่าเราอาจจะเตรียมตัวช้านิดนึงนะครับจริงๆแล้วก็มีหลักการทางสาธารณสุขอยู่ว่าถ้าเรามีพฤติกรรมการดูแลสุขภาพดีๆก็ ลดโอกาสนะครับลดอัตราที่จะเป็นโรคเบาหวานความดันนี้ได้มากพอสมควรเลยแหละนะครับ
ค่ะ ก็ต้องดูแลกันตั้งแต่วัยกลางคนเนาะ หรือว่าตั้งแต่วัยหนุ่มวัยสาวกว่าที่จะถึงวัยสูงอายุจะได้ไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นความดัน บางทีความดันโลหิตเนี่ยค่ะ ผอ.วีระชัยมันก็เป็นเหมือนกับภัยเงียบที่เราเองก็ไม่รู้อ่ะ ปกติหลายคนถ้าไม่ได้ไปหาหมอไม่มีโรคประจำตัวโอกาสที่จะวัดความดันก็ยากเหมือนกันนะคะ แทบจะไม่มีโอกาสเลยอะค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าคือคือบางท่านเนี่ยคือบ้านเราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยยิ่งในชนบทเนี่ยน้อยมากครับที่จะมีการวัดความดันกันซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าพี่น้องอสมของเราก็เริ่มมีการ
ค่ะ
คัดกรองแล้วโดยเฉพาะในในสปสชเราเองเนี่ยเราถือว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยสิทธิประโยชน์เรื่องการตรวจวัดคัดกรองเรื่องความดันเบาหวานพวกนี้ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ของของผู้สูงอายุไทยเราเลยนะครับปีหนึ่งก็ควรจะได้รับการตรวจสักหนึ่งครั้งเพื่อที่จะดูติดตามสถานะสุขภาพนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เราต้องเร่งช่วยกันนะครับเพราะว่าทั้งสองโรคเนี่ยพบเร็วเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะดูแลรักษาได้เนี่ยนะครับถ้าพบเร็วเนิ่นๆอย่างความดันเนี่ยก็อาจจะยังไม่ต้องกินยาอาจจะต้องใช้พฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องมีการออกกำลังกายมีงดอาหารบางอย่างที่จะเป็นเอ่อที่จะส่งผลต่อทำให้โรคนี้เอ่อเป็นมากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับในเรื่องของการความรู้นะครับ
ค่ะ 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 ก็ต้องฝากท่านผู้ฟังเนาะให้สุขศึกษากันไปในขณะเดียวกันก็ยังมีสิทธิ์ของสปสช.ที่จะดูแลท่านผู้ฟังด้วยทุกช่วงวัยเลย ทีนี้ถ้าเราลองมาเน้นเฉพาะวัยสูงอายุอะค่ะ สิทธิของท่านผู้สูงอายุถ้าใช้สิทธิบัตรทองมีอะไรบ้างอะคะ ผอ.วีระชัย
เอ่อตอนนี้นะครับถ้าถ้าพูดถึงในเรื่องของสิทธิ์ของผู้สูงอายุเนี่ยคือโดยทั่วไปเนี่ยนะครับสิทธิ์ทั่วไปเนี่ยก็จะจะสิทธิ์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในก็เหมือนกับเหมือนกับคนทั่วๆไปนะครับซึ่งตอนนี้คนไทยเราทุกคนก็เรียกว่าโดยเฉพาะในกลุ่มของเอ่อพี่น้องบัตรทองของเราเนี่ยก็สามารถเข้ารับการรักษาตามโรงพยาบาลที่ได้กำหนดไว้เนี่ยก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็ผู้สูงอายุก็รวมอยู่ในนั้นด้วยแต่เนื่องจากว่าเราก็มองเห็นภาพว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องได้ตรวจหรือได้ดูแลเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นชุดสิทธิประโยชน์ของเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นที่ผมนำเรียนแล้วว่าในแต่ละปีเนี่ยผู้สูงอายุก็ต้องมีการตรวจประเมินในเรื่องของ
ค่ะ
เบาหวานความดันสุขภาพจิตประเมินภาวะพฤติกรรมเสี่ยงภาวะซึมเศร้าอันนี้ก็ก็เป็นเป็นการประเมินทั่วไปก็คือหนึ่งก็คือสรุปก็คือมีการตรวจคัดกรองในเบื้องต้นเป็นรายปีอันนี้เป็นสิทธิเฉพาะ นะครับ เอ่อนอกจากนั้นนะนะครับนอกจากสิทธิในเรื่องของการควบคุมป้องกันโรคแล้วสิทธิที่เพิ่มเข้ามา เป็นสิทธิเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุเลยเนี่ยที่อยากจะนำเรียนให้ให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบเนี่ยก็คือในในกลุ่มคนไทยเราประชากรที่อายุแล้วสิทธิ์อยู่อยู่สิทธิบัตรทองของเราเนี่ยนะครับที่อายุ
ค่ะ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่ควรจะได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะคนที่มีญาติสายตรงที่เป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสนะครับอันนี้ก็เพิ่มเข้ามาอีกเฉพาะในกลุ่มอายุ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีก็เป็นการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยการเอ่อด้วยการเรียกว่าตรวจอุจจาระก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นถ้าถ้าเห็นว่ามีความเสี่ยงนะครับก็จะมีเอ่อมีข้อบ่งชี้บางส่วนก็จะไปตรวจยืนยันด้วยด้วยกล้องนะครับแล้วก็ต่อจากนั้น
ค่ะ
กล้องแล้วก็ถ้าเห็นว่าเสี่ยงจริงๆก็อาจจะจำเป็นจะต้องมีการตรวจชิ้นนิดเอ่อชิ้นเนื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิทธิเฉพาะสำหรับ คนเราที่คนไทยเราที่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบปีเพิ่มขึ้น
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบปีค่ะ อันนี้เฉพาะพิเศษเลยนะคะ คัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือบริการ เสียเฉพาะค่าธรรมเนียมไหมคะ ค่าธรรมเนียม สามสิบ บาท หรือว่า ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมแล้ว
ไม่ต้องเสียแล้วล่ะนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าการการเสียสามสิบบาทก็เป็นความสมัครใจซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้โรงพยาบาลก็ไม่เก็บกันแล้วนะครับ
ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็ตั้งแต่สร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค ค้นหาเบาหวาน คัดกรองความดันอะไรต่างๆ ก็มีแล้วเนาะ แล้วก็ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ยังมีบริการอื่นๆสำหรับผู้สูงอายุอีกไหมคะ
เอ่ออีกเอ่อมีบริการในกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยก็คือในเรื่องของการบริการทันตกรรมเรียกว่าผู้สูงอายุของเราเนี่ยนะครับถ้ามีความจำเป็นไปพบเอ่อเอ่อคุณหมอทันตแพทย์แล้วมีความจำเป็นต้องได้ใส่ฟันเทียมเนี่ยซึ่งเป็นฟันเทียมทั้งทั้งปากเนี่ยชนิดถอดได้เนี่ยไม่ว่าจะบนหรือล่างเนี่ยนะครับก็เป็นสิทธิเฉพาะผู้สูงอายุได้นะครับหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยก็ก็มี
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์ในเรื่องของการได้รับบริการฟันเทียมนะครับ ในในส่วนนี้ก็เป็นสิทธิเฉพาะที่เราเราเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุนะครับซึ่งก็มีมีหลายหลายลักษณะนะครับไม่ว่าจะเป็นใส่ฟันเทียมทั้งปากถอดได้สองชิ้นหรือใส่ฟันเทียมบางส่วน
ค่ะ
ในส่วนนี้นะครับคุณหมอก็จะเป็นคนวินิจฉัยแต่ที่สำคัญก็คือเมื่อได้รับบริการแล้วเนี่ย คนพี่น้องผู้สูงอายุนะครับพ่อแม่ที่ผู้สูงอายุของเราก็จะไม่ต้องได้เสียเงินเพราะเป็นสิทธิที่พิเศษ ที่สปสช.เราจัดให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ยังมีอีก บริการนะครับก็คือในเรื่องของ เห็นว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเอาอวัยวะหนึ่งที่จำเป็น ร่างกายของเราก็คือเข่าเพราะ
ค่ะ
เข่าเนี่ยใช้มานานอายุหกสิบปีแล้วก็มีโอกาสเสื่อมได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
นะครับในกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยก็ ก็ทางถ้าหากมีความจำเป็นแล้วก็มีประเด็นปัญหาทางด้านการข้อเข่าจำเป็นต้องต้องมีการเปลี่ยนข้อเข่าเป็นผู้ป่วยในนะครับที่จะได้ข้อเข่าเทียมและอุปกรณ์เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับในคนในคนกลุ่มผู้สูงอายุนี้นะครับถ้า
ค่ะ
ถ้าทางหมอมีข้อบ่งชี้ครับ
ก็สามารถที่จะผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเสื่อมเป็นข้อเข่าเทียมได้ โอ้โห แพงมากเลยนะผอ.เป็นหลักแสนเลยนะ เคย คุณแม่เคยผ่าค่ะ
ครับก็ก็เป็นราคาเพราะฉะนั้น
แพง
ตอนนี้เรียกว่าบัตรทองของเราก็พรีเมียมพอสมควรแล้วล่ะครับ
ค่ะ อ่ะ อีกอันนึงเนาะ ถ้าจะเจอในสูงอายุก็คือปัญหาตาฝ้าฟาง ตาต้อกระจก ต้อหิน จอประสาทตาขาด หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ครอบคลุมอันนี้ด้วยไหมคะ
อ๋อถ้าพี่อมรไม่พูดผมเกือบลืมนะครับเรื่องนี้เรื่องนี้มีนะครับ
<chuckles> ต้อกระจกเนี่ย ค่ะ
ครับผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ที่เราให้บริการให้เพิ่มสิทธิประโยชน์มาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าคือผ่าตัดต้อกระจกในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเอ่อได้ทั้งเลนแก้วตาเทียมอะไรต่างๆได้ด้วยผ่าตัดนะครับอันนี้เป็นสิทธิประโยชน์เลยนะครับซึ่งทางสปสช.ก็จะเป็นผู้เอ่อชดเชยค่าใช้จ่ายในเรื่องของการผ่าตัดต้อกระจกนี้ถ้าถ้าท่านผู้สูงอายุได้รับการตรวจแล้วมีความจำเป็นต้องผ่าและต้องเอ่อต้องใส่อุปกรณ์เหล่านี้ก็ก็เป็นสิทธิประโยชน์ครับพี่มรครับตรงนี้นะ
ค่ะ ต้องฝากท่านผู้ฟังเนาะว่าสิทธิมากมายหลายอย่างค่ะที่สปสช.พัฒนามาเรื่อยๆ หลังจากที่ดูแลตั้งแต่วัย วัยก่อนเกิดแล้วกันนะคะ ผอ.วีรชัยจนมาถึงวัยสูงอายุ หกสิบ ปีเนี่ยก็มีสิทธิมากมายที่จะดูแลท่านผู้ฟังค่ะ ทราบมาว่าที่ผ่านมานะทางสปสช.เองก็ยังดูกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่อยู่ป่วยติดบ้านติดเตียงมีอะไรต่างๆ ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่าดูแลอะไรเพิ่มเติมบ้างสำหรับ long term care หรือว่าผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางที่อยู่ติดเตียงอะค่ะ
อ๋อครับตรงนี้นะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าสปสช.เองเนี่ยเรามองเรามองทิศทางในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเพราะอย่างที่ผม เกริ่นนำแต่ต้นแล้วนะครับว่าต่อไปเนี้ยนะครับผู้สูงอายุบ้านเราคงจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในทิศทางเดียวกันเนี่ยรัฐบาลก็คงจะไม่มีงบประมาณที่จะมาสร้างโรงพยาบาลสร้างห้องให้อยู่ให้รักษาในโรงพยาบาลกันได้หมดเพราะฉะนั้นทางสปสช.เราเองเนี่ยเรามองทิศทางว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง เอ่อใช้บ้านเนี่ยเป็นเหมือนกับเตียงผู้ป่วยนะครับให้ท่านได้ดูแลอยู่ที่บ้านแล้วก็มีมีหมอมีทีมพยาบาลหรืออาสาสมัครที่จะไปดูแลเหมือนกับนอนอยู่ในโรงพยาบาลแต่ไม่ต้องมาโรงพยาบาลแล้วก็จะเป็นผลดีว่าเพราะว่าสังคมบ้านเราเนี่ยเป็นสังคมที่ลูกหลานแล้วก็คนเอ่อเรียกว่า บ้านใกล้เรือนเคียงก็ช่วยกันดูแลได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสปสช.ก็มีโครงการร่วมกับท้องถิ่นอยู่ทั้งหมดในการที่จะดูแลผู้สูงอายุและคนกลุ่มวัยต่างๆเนี่ยอยู่สามโครงการเลยนะครับพี่มรครับ
ค่ะ ค่ะมีอะไรบ้างคะ
นะครับ เอ่อ โครงการที่หนึ่งนะครับเราเรียกว่าโครงการนี้เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเอ่อเป็นการดูแล คนทั่วไปแล้วก็พูดโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ที่ยังสุขภาพดีอยู่เราเรียกว่างบกองทุนตำบลเนี่ยนะครับงบกองทุนท้องถิ่นกปทเนี่ยนะครับงบเนี้ย
ค่ะ
เป็น ที่สปสชเราทำลงทุนร่วมเอ่อเรียกว่าลงขันร่วมกันก็แล้วกันนะครับไม่ใช่ลงทุนร่วมกันร่วมกันกับกับทางท้องถิ่นนะครับเราก็สนับสนุนงบประมาณไปซึ่งก็ตรงนี้เราเราร่วมกับทางอบตกับเทศบาลซึ่งปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าแห่งนะครับ
ค่ะ
ที่ก็เรียกว่าทั้งประเทศก็แล้วกันนะครับขาดอยู่นิดหน่อยนะครับก็กองทุนนี้ก็จะเป็นกองทุนที่หนุนเสริมในเรื่องของของการที่จะดูแลในกลุ่มของผู้ผู้สูงอายุหรือคนวัยต่างๆในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคได้ออกกำลังกายได้รำไม้พองมีผู้นำในการออกกำลังกายมีอาสาสมัครไปดูที่บ้านกองทุนนี้ก็หนุนเสริมได้นะครับในในกองทุนนี้นะครับก็เรียกว่า
ค่ะ
สามารถที่จะปรับตามศักยภาพของแต่ละท้องถิ่นซึ่งใครมีความพร้อมจะดูแลผู้สูงอายุในด้านไหนจะดูอย่างไรก็สามารถเสนอโครงการที่กองทุนท้องถิ่นอยู่ที่มีอยู่ที่อบตหรือเทศบาลเนี่ยได้นะครับเขียนโครงการไปเรามีคณะกรรมการที่ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและท้องถิ่นและภาคประชาชนเนี่ยเป็นคนพิจารณาอนุมัติโครงการนะครับอันนี้เป็นโครงการที่หนึ่งครับพี่อมรครับ
ค่ะพอพูดมานี่นึกถึงโรงเรียนผู้สูงอายุซึ่งเคยไปดูงานหลายจังหวัดเหมือนกันค่ะโอ้โหหลายๆท่านมาเจอกันมารำไม้พองมาเอ่อร่วมทำกิจกรรมงานจักสานได้ทุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพในพื้นที่ท้องถิ่นหรือว่ากปทที่ผอ.วีระชัยพูดถึงเนี่ยดิฉันเห็นแววตาของผู้สูงอายุแบบมีความสุขได้มาเจอกันได้มาคุยกัน <laughs> ก็เสนอโครงการไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า ตัวท่านเองนะครับท่านที่แข็งแรงอยู่บางทีแต่ก็ไม่แข็งแรงถึงขนาดต้องไปประกอบอาชีพไปแล้วถ้าปล่อยท่านอยู่บ้านคนเดียวนะครับก็อาจจะมีความเหงามี
ค่ะ
เมื่อท่านได้มารวมกันอย่างที่พี่อมรไปเห็นเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับแล้วมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆได้มีการออกกำลังกายแลกเปลี่ยนพูดคุยกันผมว่าเห็นแววตาท่านแล้วท่านมีความสุขอย่างที่
อืม <laughs> แววตามีความสุขค่ะใช่ <laughs> แล้วก็บางที่นะก็ใส่ชุดนักเรียนด้วยนะผอ.วีระชัยชุดนักเรียนนะ <laughs> ก็น่ารักไปอีกแบบเนาะอันนี้ก็ก็เป็นการเอ่อเอาเงินที่อบตเทศบาลร่วมกับทางสปสช มาทำกิจกรรมร่วมกันอันนี้ก็เป็นเป็น สิ่งประการแรกที่ทำนะมีโครงการอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมคะสำหรับการดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนนะคะ
ครับก็อีกโครงการหนึ่งก็ต่อเนื่องจากโครงการนี้แหละนะครับในในกลุ่มของผู้สูงอายุที่เรียกว่ามีภาวะพึ่งพิงนะครับก็คืออาจจะสุขภาพไม่ดีท่านเรียกว่าติดบ้านติดเตียงแบบที่อมรแบบที่อมรพูดเมื่อกี้นะครับว่ามีกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ติดบ้านติดเตียงเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยได้ได้หนุนเสริมงบประมาณมาผ่านมาทางสปสชให้สปสช เป็นคนบริหารจัดการนะครับซึ่งสปสชเองก็ไปไปเอ่อเรียกว่า ไปร่วมมือกับทางท้องถิ่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยจะทำหน้าที่ท้องถิ่นก็จะรับงบประมาณจากทางสปสชไปโดย
ค่ะ
หน่วยบริการหรือผู้ที่จะไปดูแลคนกลุ่มนี้นะครับอาจจะเป็นศูนย์ผู้สูงอายุหรือรพสตที่จะดูแลเนี่ยเขาจะเขาก็จะไปตรวจคัดกรองนะครับเมื่อคัดกรองพบว่าผู้สูงอายุคนนี้ ต้องได้รับการดูแลแบบแบบระยะยาวเรียกว่า long term care เนี่ย
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งหลักการดูแลเนี่ย ก็คือให้ท่านอยู่ที่บ้านแล้วก็เมื่ออยู่ที่บ้านแล้วก็จะมีทีม caregiver นะครับซึ่งก็กึ่งกึ่งกึ่งอาสาสมัครเนี่ยไปดูแลถึงบ้านนะครับแล้วก็จะมี คนที่ดูแลมาตรฐานบริการก็คือ Care Manager ที่อยู่รพสตหรืออยู่ที่ท้องถิ่นเองเนี่ยเป็นคนที่จะดูแลซึ่งถ้าสำรวจพบเนี่ยแจ้งรายชื่อมาที่สปสชนะครับสปสชแล้วทางท้องถิ่นก็เป็นคนยืนยันว่าคนคนนี้อยู่ในพื้นที่จริงมีตัวตนจริงสปสชก็จะจัดจัดสรรงบประมาณไปกับให้กับรวมกับไว้ในกองทุนท้องถิ่นกองแรกที่คุยกันนะครับ
ค่ะ ก็สามารถที่จะ
ก็ตอนนี้
จัดเจ้าหน้าที่ไปดูได้ ท่านไหนที่ต้องทำกายภาพบำบัด
ครับ
ดิฉันก็เห็นนะ มีนักกายภาพบำบัดไปถึง ถึงบ้านเลยค่ะ ท่านผู้ฟัง แล้วเขาก็ไปทำอุปกรณ์ที่สามารถออกกำลังกายได้ง่ายๆ สำหรับผู้สูงอายุอะค่ะ ผอ.วีระชัย รู้สึกว่าจะไปเจอที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแบบ อื้อหือ ทึ่งมากเลย ท่านผู้สูงอายุท่านนั้นก็คือเส้นเลือดในสมองแตกอะค่ะ ตอนแรกเนี่ยแขนขาอ่อนแรงไปหมดเลยนะคะ แต่หลังจากที่มีทีม Caregiver ซึ่งก็เป็นอาสาสมัครร่วมกับเจ้าหน้าที่ เอ่อ จากสถานีอนามัยอ่ะ ที่เราเรียกกันว่ารพสตนี่นะคะ ไปทำฟื้นฟูกายภาพบำบัดเนี่ย ท่านสามารถที่จะขยับแขนขาแล้วก็ออกกำลังกายกำลังขาแล้วก็เดินได้แบบมหัศจรรย์มากๆเลยอะค่ะ อัน อันนี้ก็เป็น เป็นตัวอย่างหนึ่งจากกองทุนที่เรากำลังคุยกันอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือกองทุนที่ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชน มีอื่นๆอีกไหมคะที่จะดูแลเพิ่มเติม
ครับก็ในในส่วนนอกจากกองทุนทั้งสองกองทุนที่กองทุนส่งเสริมสุขภาพคือกองทุนตำบลและก็กองทุน Long Term Care ที่ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยทางสปสชเองก็ทั้งสองกองทุนเนี้ยเราร่วมกับอบตกับเทศบาลนะครับแต่ถ้าระดับอบจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในระดับอบจเนี่ยเราเรียกว่ากองทุนฟื้นฟูจังหวัดเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับเราก็มีกองทุนนี้ขึ้นมาซึ่งกองทุนเนี่ยก็ก็มี ก็เห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นมากนะครับที่ เราสามารถให้กองทุนเนี่ยทำในเรื่องของศูนย์ยืมศูนย์ซ่อมกายอุปกรณ์บางทีรถเข็นรถโยกที่ได้รับไปจากระบบเรามีเสียเราก็มาซ่อมได้หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุเมื่อกี้ที่นอนติดบ้านติดเตียงเนี่ยต้องมีใช้เวลาพลิกตัวนะครับต้องมีคนไปพลิกตัวแต่พอจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสามารถมีที่นอนลมหรือที่ที่นอนที่หรือเตียงที่สามารถปรับได้เนี่ยนะครับก็จะลดในเรื่องของการที่เป็นแผลกดทับซึ่งกองทุนเนี้ยนะครับกองทุนจังหวัดเนี่ยร่วมกับอบจเนี่ยเขาก็จะมีโครงการในเรื่องของมีศูนย์ซ่อมศูนย์ยืมพวกอุปกรณ์เหล่านี้นะครับให้
ค่ะ อืม ค่ะ
ดูแลพี่น้องได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าสมบูรณ์เลยแหละนะครับในกองทุนนี้รวมทั้งกองทุนจังหวัดเนี่ยเองเนี่ยก็ก็อาจจะ แบบที่พี่อมรเห็นเมื่อกี้นะครับว่าเขาสามารถปรับปรุงนะครับบางทีเนี่ยแค่ไปทำทางเดินเพื่อให้ผู้สูงอายุหรือคนที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยเดินไปถึงห้องครัวห้องน้ำเนี่ยก็ลดคนดูแลได้นะนะครับมีทำเดินทำอะไรก็เป็นงบเล็กๆน้อยๆเราเรียกว่าปรับสภาพบ้านให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตเนี่ยก็ก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถใช้กองทุนนี้ได้ด้วยนะครับพี่อมรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองภาพรวมเลยนะครับเราเรามีการดูแลผู้สูงอายุร่วมกับท้องถิ่นเนี่ย ทั้งเรื่องของคนที่สุขภาพดีก็ดูแลในเรื่องของการส่งเสริมการออกกำลังกายการคัดกรองต่างๆนะครับผ่านกองทุนตำบลแต่ถ้าเป็น ถึงคราวเจ็บป่วยแล้วเป็นผู้
ค่ะ
ติดเชื้อติดเตียงก็ใช้งบประมาณจากกองทุน Long Term Care ให้สนับสนุนให้มี caregiver ให้มี care manager ที่เป็นคุณหมอไปดูแลที่บ้านได้นะครับ
ค่ะสะดวกมาก
รวมทั้งกายอุปกรณ์มีก็มายืมที่อบจ
ยืมได้ซ่อมได้เนาะ โอ้โห ครบถ้วนเลย ทีนี้โควิดก็ระบาดค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงนี้หลายคนก็ห่วงผู้สูงอายุเหมือนกันค่ะ ผอ.วีระชัยคะ แนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ ตอนนี้หลายๆคนกำลังเตรียมที่จะกลับบ้านเลยว่าบางคนก็คือกลับไปถึงบ้านแล้วเรียบร้อย ใส่ใจดูแลท่านให้ปลอดจากโควิดยังไงได้บ้างคะ
เอ่อตรงนี้ต้องขอบคุณพี่อมรมากเลยนะครับเพราะว่าตรงจากข้อมูลที่ผมได้มีอยู่เนี่ยเราเห็นว่าตอนนี้นะครับเอ่อกองทุนท้องถิ่นกองทุนตำบลเนี่ยนะครับที่ที่มีอยู่เนี่ยสามารถไปหนุนเสริมในเรื่องของคือจัดการเกี่ยวกับโรคโควิดเนี่ยได้หลายเรื่องตอนนี้เท่าที่ผมมีข้อมูลเนี่ยก็ใช้งบประมาณไปร่วมๆพันล้านเลยนะเก้าร้อยเก้า
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบกว่าล้านแล้วนะครับที่ลักษณะโครงการก็อย่างเช่นรณรงค์ให้ความรู้แนวทางการควบคุมป้องกันโรคอย่างเงี้ยนะครับ ก็รวมทั้งประชาชนทั่วไปรวมทั้งผู้สูงอายุ หรือบางโครงการก็มีการที่จะหนุนเสริมพวกจัดหาอุปกรณ์นะครับพวกอุปกรณ์หน้ากากเจลล้างมือ เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดคัดกรองพวกเนี้ยกองทุนนี้ก็จะไปหนุนเสริมได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในในส่วนของบางท่านที่ต้องอยู่บ้านนะครับเราก็เพราะว่าบางหมู่บ้านต้องมีการกักตัวคัดตัวตรงนี้ก็กลุ่มอาสาสมัครก็ไปดูแลแต่ก็ไปดูแลในกรอบของเอ่อเรียกว่าเอ่อ social distancing นะครับก็เว้นระยะ
ค่ะ
แต่ก็ยังให้การดูแลได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ก็ช่วยได้พอสมได้เยอะเลยนะครับนอกจากนั้น
ได้เยอะอืม
ยังมีโครงการดีๆอย่างเช่น โครงการที่อสม รับยาจากรพสตเนี่ยไปส่งสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวานความดันอย่างเนี้ยนะครับพี่อมรเขาก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับที่จะช่วยที่จะใช้โครงการนี้ช่วยเพราะ
อืม ค่ะ
ท่านมา รับบริการที่หน่วยบริการเนี่ยลำบากแน่เพราะรถสาธารณะก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ค่ะ
บางทีมันก็มีบริการก็เข้าไม่ถึงนะครับ
ก็มีคนดูแลเนาะ อสม รู้จักแทบจะสมาชิกในครัวเรือนในหมู่บ้านว่าใครบ้างที่เป็นผู้สูงอายุที่พร้อมจะไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้ใครบ้างที่ต้องดูแลแบบพึ่งพิงแล้วก็ใครจำเป็นจะต้องดูแลแบบเฉพาะเจาะจงแต่ละคนได้ยังไงอันนี้ก็เป็นสิทธิต่างๆเนาะแต่ถ้าท่านผู้ฟังฟังเราสองคนคุยกันมาจำไม่ได้ค่ะดิฉันฝากเลย call center ของสปสช.คือ หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามสามศูนย์ คุณผู้ฟังโทรสอบถามได้เลยค่ะเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายทิ้งท้ายกับผอ.วีรชัยเชิญค่ะ
เออครับผมคงมีมีประเด็นฝากถึงทางท้องถิ่นและก็ที่ดูแลกองทุนท้องถิ่นอยู่เพราะว่าตอนนี้บ้านเราเริ่มเริ่มมีการลงทะเบียนฉีดวัคซีน โควิดและฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วย
ไข้หวัดใหญ่ค่ะสองอย่างเลย
สองอย่างเลยเพราะเมื่อกี้เราให้ความรู้แล้วแล้วก็ต้องการที่จะมาฉีดแล้วแต่จริงๆอย่างที่นำเรียนนะครับว่าท่านมายากว่าท่านอาจจะมีโครงการในพื้นที่มีรถรับส่งเรื่องพาผู้สูงอายุเนี่ยมาฉีดวัคซีนโควิดมาฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ก็จะช่วยได้เพราะว่ามันจะสามารถทำในเรื่องของการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดได้ด้วยตรงนี้นะครับจะเป็นผลสำคัญเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าท่านมาค่าใช้จ่ายก็เยอะนะแม้จะอยู่ในท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ
เป็นร้อยเหมือนกันนะครับก็จะช่วยได้
โอ้ยเหมาทีนี้สามร้อยห้าร้อยยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะ <laughs> วันนี้ขอบพระคุณผอ.วีรชัยก้อนมณีมากเลยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณพี่อมรที่ให้
ขอบคุณค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะ
โอกาสทางสปสชและผมครับครับครับไว้โอกาสหน้าจะมีโอกาสมานำข่าวดีๆแจ้งพี่น้องเราอีกครับขอบคุณพี่อมรนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณวีรชัยก้อนมณีผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนระบบบริการสุขภาพชุมชนนี่คือช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทองค่ะ
ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทองโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโทรสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์